กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดทุกคู่ทุกคนเนาะ โอเค ทุกคน มื้อนี้ก็จะพาทุกคนไปเบิ่งถนนที่สวยและแปลกที่สุดอยู่ในประเทศไทยเนาะทุกคน มันจะมีอยู่ว่าจังหวัดใดแด่เนาะของประเทศไทย แล้วก็จะสวยงามแล้วก็แปลกส่ำใดเนาะทุกคน เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมนำกันเนาะ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อทุกคน โอเค ทุกคน เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยเนาะทุกคน
เริ่มจากถนนลอยฟ้าหมายเลข 1256 ปัวบ่อเกลือจังหวัดน่าน
นี่จะเป็นถนนลอยฟ้าเนาะทุกคน
ถนนเส้นนี้เป็นทางไต่ระดับ
อยู่ที่จังหวัดน่านเนาะ
และเป็นทางขึ้นสู่อุทยานแห่งชาติดอยภูผา อำเภอปัว จังหวัดน่าน หรือเป็นเส้นทางถนนจากอำเภอปัว ถึงอำเภอบ่อเกลือ และถึงอำเภอแม่จริม ที่คุณจะได้ซึมซับกับบรรยากาศทะเลภูเขาและผืนป่าสีเขียว
โอ้วิวโคตรงามทุกคน
ยิ่งถ้าเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้ว จะมีความเขียวขจีของต้นไม้ทั่วทั้งภูเขาให้เห็น และในช่วงเช้ามืด คุณผู้ชมอาจได้สัมผัสกับไอหมอกลอยมาทักทายด้วย เส้นทางนี้เป็นถนนที่มีความคดโค้งของถนนหลากหลายรูปแบบ มีความสวยงามโดดเด่นเฉพาะตัว และมีโค้งอยู่ 4จุดที่มีชื่อเสียง
มันจะโค้งไปตามภูเขาเนาะถนนตัวนี้
ที่นักท่องเที่ยวนิยมไปถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกัน คือ ถนนเลข 3 หรือโค้งเลข 3 อยู่บนทางหลวงหมายเลข 1081 ในตำบลปวน อำเภอปัว จังหวัดน่าน ซึ่งเป็นเส้นทางที่จะไปหมู่บ้านสปัน หรือบ่อเกลือ ที่จุดนี้ นักท่องเที่ยวสามารถมองเห็นเส้นถนนที่โค้งเชื่อมต่อกัน และดูคล้ายกับเลข 3 ขนาดใหญ่ โดดเด่นสวยงาม มีระยะทางประมาณ 300 เมตร โดยสองข้างทางปกคลุมด้วยภูเขาและต้นไม้ และมีจุดจอดรถที่สะดวกเพื่อให้นักท่องเที่ยวลงไปถ่ายรูปได้อย่างปลอดภัย ถือเป็นจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุด ที่นักท่องเที่ยวต้องแวะเช็คอินและถ่ายภาพเป็นที่ระลึกก่อนที่จะเดินทางไปเที่ยวอำเภอบ่อเกลือต่อไป
สวยงามสวยงามทุกคนเนาะ
จุดโค้งเช็คอินที่ 2 คือ โค้งเลข 0 อยู่บนทางหลวงหมายเลข
โอ้ทุกคนอันนี้จะเป็นโค้งเลขศูนย์เนาะ
108 สายสันติสุขบ่อเกลืออีกเช่นกัน ตามความเป็นจริงแล้วถนนตรงจุดนี้ ไม่ได้โค้งอ้อมมาบรรจบกันเป็นวงกลมเป็นแบบเลข 0 จริง ๆ แต่อย่างใด แต่เป็นการใช้มุมกล้องในเวลาถ่ายรูป โดยถ้ายืนและถ่ายรูปในจุดที่กำหนดให้ จะเห็นถนนโค้งเป็นรูปวงกลมอ้อมวนเนินเขาเตี้ยๆทำให้มองดูแล้วจินตนาการเหมือนเลข
โอ้มันจะเป็นโค้งแบบนี้เลยทุกคน
0 ได้ ที่จุดนี้มีจุดจอดรถและจุดถ่ายรูปไว้บริการเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวด้วย
ว้าว สวยงามเนาะ
จุดเช็คอินถ่ายรูปที่ 3 คือ โค้งตัว U หรือโค้ง I love you
โค้ง I love you
อยู่บนถนนหมายเลข 1081 อีกเช่นกัน
โอ้งามหลายทุกคน
ซึ่งโค้งนี้จะถึงก่อนโค้งเลข 3 โดยมีจุดสังเกตคือ
มันจะเป็นรูปตัว U เนาะ
จะมีป้ายตัวอักษรภาษาอังกฤษว่า I love ตั้งอยู่ที่เนินหญ้าตรงกลางโค้ง
ว้าว
ที่จุดนี้จะเป็นโค้งรูปตัว
สุดยอดเลย
U ทำให้เมื่อประกอบกับตัวอักษรภาษาอังกฤษ I love แล้ว จะกลายเป็นความหมายว่า
เป็นตาไปถ่ายรูป นะทุกคน
I love you จึงเป็นที่มาของคำว่าโค้ง I love you นั่นเอง ที่จุดนี้จะมีจุดจอดรถและจุดถ่ายรูปไว้บริการนักท่องเที่ยวอีกเช่นกัน และมาถึงโค้งยอดนิยมโค้งที่ 4 บนเส้นทาง 1081 นี้คือ โค้งพับผ้า
โค้ง
โดยโค้งถนนที่คนพื้นที่เรียกว่าโค้งพับผ้านั้น เป็นถนนสองเลนที่ลัดเลาะไปตามขุนเขา ซึ่งถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้ เป็นถนนโค้งสลับไปมา รวมระยะทางกว่า 10 กิโลเมตร ส่วนสาเหตุที่เรียกว่าโค้งพับผ้าก็เพราะ ถ้าเราได้มองจากวิวด้านมุมสูง จะเห็นเหมือนถนนพับซ้อนกันเป็นชั้นๆ เหมือนผ้าที่พับไว้นั่นเอง
ว้าว
เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูป ที่จุดนี้ก็จะมีจุดจอดรถและจุดถ่ายรูปไว้บริการนักท่องเที่ยวอีกเช่นกัน คราวนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์กันบ้างครับ โดยมีถนนที่สวยติดอันดับต้นๆของไทยก็คือ ถนนเขาค้อภูทับเบิก จังหวัดเพชรบูรณ์
ถนนเขาค้อ
เป็นอีกหนึ่งเส้นถนนที่สวยสุดประทับใจที่เป็นเส้นทางขึ้นเขา และมีโค้งถนนเลี้ยวลดคดเคี้ยวมากมาย เมื่อมองจากมุมสูงแล้วจะเป็นรูปร่างต่างๆ มีความแตกต่างกันหลากหลายรูปแบบ ตามแต่จินตนาการของคุณผู้ชมได้เลยครับ เป็นการเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวสายเขาจะต้องขับรถขึ้นเขา ซึ่งบางจุดจะมีความชันมากทำให้การขับต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ เป็นการท้าทายอีกหนึ่งรูปแบบ ที่นักท่องเที่ยวจะต้องพิชิตโค้งเหล่านี้ให้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหน้าฝน เป็นช่วงเวลาที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการล่าสายหมอก ซึ่งจะมีให้เห็นมากมายหลาย
สายออฟ Road หรือว่าสายท่องเที่ยวเนาะทุกคนเนาะ
และอากาศที่เย็นสบายนั่นก็เพียงพอให้เราจอดไว้
ไป ชมวิวทุกคน
เพื่อเก็บภาพความประทับใจได้ตลอดเส้นทาง ออกจากจังหวัดเพชรบูรณ์เราไปต่อกันที่จังหวัดเลยกันบ้างครับ โดยถนนสวยที่ช่องมีสาระจะพาคุณผู้ชมไปชมนั้นคือ ถนนเลข 9 ภูเก้าง้อม จังหวัดเลย หรือเรียกว่าถนนลอยฟ้าเลข 9 เป็นช่วงหนึ่งของถนนหมายเลข 2113 เส้นด่านซ้าย นาแห้ว จังหวัดเลย เป็นถนนลัดเลาะตามแนวภูเขาคดเคี้ยว ซึ่งถ้ามองจากมุมสูงด้านบน ถนนจะมีลักษณะคล้ายกับเลข 9 ไทย ซึ่งในช่วงปลายฝนต้นหนาวหรือในช่วงฤดูหนาว ในช่วงเช้าๆยังเป็นจุดชมทะเลหมอกที่สวยงาม มีสายหมอก
ดีแต่ว่าเส้นทางมันใหญ่ ขึ้นภูแบบนี้ โอ้โห สุดยอด
รวมทั้งสองข้างทาง ก็จะมองเห็นผืนป่าสีเขียวสุดลูกหูลูกตา โอบล้อมถนนเส้นนี้ไว้ เหมือนได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ช่างเป็นภาพที่สวยงามน่าประทับใจมาก
สวยงามทุกคน เป็นตาไปขี่รถเล่นเนาะ
ออกจากถนนโค้งเลข 9 ที่จังหวัดเลยแล้ว ต่อไปจะพาคุณผู้ชมมาชมถนนโค้งเลข 9 อีกแห่ง คราวนี้ไปที่จังหวัดสกลนครกันครับ ถนนเลข 9 โค้งปิ้งงู จังหวัดสกลนคร เป็นส่วนหนึ่งของถนนทางหลวงหมายเลข
ว้าว ถนนแปลกๆ เนาะทุกคน แต่ว่าสวยงามเนาะ
ใกล้กับพระตำหนักภูพานราชนิเวศน์ ประกอบด้วยถนนโค้งหลัก 3 โค้งคือ 1. โค้งเลข 9 ไทยสีชมพู
ว้าว
2. โค้งปิ้งงูและเสาหลักกิโลเมตรขนาดใหญ่ และ 3 โซนประติมากรรมช้างไทย
เบิ่งจากภาพมุมสูงนี่
ซึ่งแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่ประชาชนให้ความสนใจ
โคตรงามเลยเนาะทุกคน
คือ โค้งเลข 9 ไทยสีชมพู จะเป็นสวนรัชมังคลาภิเษก ลักษณะเป็นสวนหย่อมตกแต่งด้วยไม้ดอกไม้ประดับสวยงาม เน้นปลูกพันไม้ที่มีสีชมพู สื่อความหมายถึงความรักและสุขภาพ เช่น ปลูกต้นชมพูพันทิพย์ ต้นเฟื่องฟ้า ที่เมื่อเวลาออกดอกแล้ว จะทำให้ถนนบริเวณดังกล่าวเป็นสีชมพูทั้งสาย พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชม สาเหตุที่ได้ชื่อว่าถนนเลข 9 ก็เพราะว่าหากมองจากมุมสูง จะเห็นถนนคดเคี้ยวไปมาคล้ายกับเลข 9 ไทยนั่นเอง และมีโค้งปิ้งงู
โอ้โห มันก็จะมีประวัติของมันเนาะทุกคนเนาะแต่ละถนน
เป็นช่วงที่ถนนมีลักษณะถนนคดเคี้ยวไปมาเหมือนกับงูเลื้อยหรืองูที่ถูกปิ้ง บริเวณโค้งปิ้งงู มีจุดพักรถอยู่ริมถนน
นี่จะเป็นโค้งปิ้งงูทุกคน
มีร้านอาหารและห้องน้ำให้บริการ และบริเวณเกาะกลางถนน มีหลักกิโลเมตรขนาดใหญ่ ให้นักท่องเที่ยวได้แวะเก็บภาพความประทับใจด้วย ถนนสวยอีกแห่งที่เป็นถนนขึ้นเขา และอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครมากนัก นั่นคือ ถนนขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ใครที่เป็นนักท่องเที่ยวสายเที่ยวเขา ต้องเคยเดินทางไปถนนสายนี้มาแล้ว
โอ้โหตัวนี้คือว่าซื่อดีแท้ทุกคน
เพราะอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร
แบบเป็นทางตรงไปเลยเนาะทุกคนโคตรงาม
และยังมีความสวยงามของถนน มีทัศนียภาพที่งดงาม อีกทั้งมีความร่มรื่นของต้นไม้ริมสองข้างทางอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงหน้าฝน
ว้าว
ถนนสายนี้จะสวยงามมากเป็นพิเศษ
อยากไปขี่รถจักรเล่นเนาะทุกคนเนาะ
สองข้างทางจะเขียวชอุ่ม
นี่ทุกคน
ร่มรื่น แถมอากาศก็เย็นสบายกำลังดี ซึ่งถ้าหากโชคดี บางวันก็จะเห็นสัตว์มาเดินเล่นกินหญ้าอยู่สองข้างทาง และบางช่วงของถนนจะเป็นเนินสูงต่ำต่อเนื่องกัน ทำให้แลดูเหมือนความพลิ้วไหวของริบบิ้นขนาดยักษ์ที่ทอดยาวโบกสะบัดอยู่ในผืนป่าอีกด้วย
ว้าว โคตรงามทุกคน
หลังจากที่ชมความงดงามของถนนที่เป็นภูเขากันมาพอสมควรแล้ว คราวนี้เรามาเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างครับ โดยจะพาคุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศไปชมความงามของถนนริมน้ำกันบ้างครับ เริ่มกันที่ โครงการถนนมอเตอร์เวย์ สายบางปะอิน นครราชสีมา ช่วงเขื่อนลำตะคอง โดยถนนมอเตอร์เวย์ช่วงนี้จะเป็นถนนต่างระดับยกลอยขึ้นจากผิวถนนมิตรภาพเดิม
นี่จะเป็นถนนริมแม่น้ำเนาะทุกคน
โดยที่ถนนจะเป็นแนวโค้งเลาะไปตามเนินเขา และบนเนินเขาก็มีกังหันลมผลิตไฟฟ้าเป็นแถวเรียงรายติดตั้งอยู่ เป็นการเพิ่มความสวยงามให้กับถนนมากยิ่งขึ้น
ว้าวตัวนี้ก็ สวยงามบ่แพ้กันเนาะทุกคนเนาะ
ในขณะเดียวกันที่อีกด้านหนึ่งของถนน ก็จะเป็นท้องน้ำกว้างใหญ่ของเขื่อนลำตะคอง ทำให้ถนนช่วงนี้ ถือได้ว่าเป็นช่วงถนนที่มีทัศนียภาพสวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยก็ว่าได้
โอ้โห
ที่มีด้านหนึ่งเป็นภูเขากับกังหันลม
ทุกคน
และอีกด้านหนึ่งเป็นท้องน้ำกว้างใหญ่ของเขื่อนลำตะคอง
มันจะอยู่ติดกันกับเขื่อนเนาะทุกคนเนาะ
ถนนช่วงนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์สายบางปะอิน นครราชสีมา รวมระยะทาง 196 กิโลเมตร
สวยงาม สวยงามทุกคน
คราวนี้เรามาดูถนนริมน้ำถนนที่ 2 ที่เป็นอีกหนึ่งถนนที่สวยกันครับ นั่นคือ ถนนเฉลิมบุรพาชนลทิศระยองจันทบุรี บริเวณจุดชมวิวเนินนางพญา ที่จะมองเห็นวิวทะเลกับถนนที่คดเคี้ยวได้อย่างสวยงาม รวมทั้งเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งเลยทีเดียว
โอ้โหตัวนี้จะติดทะเลทุกคน ว้าว
ทำให้ความสวยงามของจุดชมวิวและถนนเส้นนี้ กลายเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยว
สุดยอดเลย
รวมทั้งนักปั่นทั้งหลายอยากมาเที่ยวผ่อนคลาย และชมความสวยงามของวิวทะเลและวิวสองข้างทาง จุดชมวิวเนินนางพญา เป็นส่วนหนึ่งของถนนเลียบชายทะเลที่ยาวที่สุดในประเทศไทย มีระยะทาง 111 กิโลเมตร
ว้าว
ที่มีทั้งช่วงที่ติดทะเลกับช่วงที่ไม่ติดทะเล โดยตลอดทั้งเส้นทางยังมีแหล่งท่องเที่ยวน่าสนใจอีกมากมาย รวมถึงเส้นทางปั่นจักรยานตลอดทางอีกด้วย ถนนสวยเลาะชายฝั่งทะเลอีกแห่งที่อยากจะแนะนำคือ ถนนเลียบทะเลเขาสามมุก จังหวัดชลบุรี เป็นถนนริมทะเลอีกเส้นทางที่สวย และใกล้กรุงเทพมหานคร ผ่านสถานที่ท่องเที่ยวอย่างบางแสน บางพระ พัทยา เป็นต้น
ถนนเลียบทะเลเขาสามมุก
ถนนเลียบริมทะเลเขาสามมุกนี้ เป็นอีกหนึ่งเส้นทางเลียบริมทะเล และยังเป็นจุดชมวิวสวยที่สามารถมองเห็นท้องทะเลได้แบบสุดสายตา
โอ้โห
โดยตลอดเส้นทางจะมีจุดให้นั่งชมวิวและถ่ายภาพ ยิ่งในช่วงเวลาบ่ายๆ หรือตอนเย็น ยิ่งจะได้เห็นความสวยงามของท้องฟ้าและท้องทะเล เคล้ากับภาพดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า
ไปขี่รถเล่นแล้วก็ชมวิวพร้อมทุกคน
ช่างเป็นภาพที่สวยงามและโรแมนติกเป็นอย่างมาก
สุดยอดเลยเนาะ
ถัดจากชมถนนสวยริมน้ำแล้ว คราวนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศไปดูถนนสวยที่เกิดจากความงามของดอกไม้กันบ้างครับ ซึ่งในคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมสองที่ เริ่มจากถนนในวนอุทยานทุ่งบัวตอง ตั้งอยู่ดอยแม่อูคอ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวชมวิว ในช่วงที่ดอกบัวตองเหลืองบานสะพรั่งเต็มทั้งเขา เป็นที่น่าประทับใจกับวิวสองข้างทาง
โอ้โหทุกคนตัวนี้โคตรงามเลย
ที่ล้อมรอบด้วยดอกบัวตองบานสะพรั่งสีเหลืองเป็นจำนวนมาก
เหลืองไปทั้งทุ่งเลยทุกคน
วิวทิวทัศน์รอบๆทุ่งบัวตองเป็นภูเขาสลับซับซ้อนสวยงาม มีอากาศเย็นตลอดทั้งปี มีหมอกปกคลุมในตอนเช้า ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการมาเที่ยวคือ
ทุ่งบัวตอง
ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นช่วงที่ดอกบัวตองกำลังบานสะพรั่งเต็มทั้งภูเขา
โอ้โห ว้าว วิวโคตรงามทุกคน
ถนนสวยด้วยดอกไม้เส้นที่ 2 คือ ถนนขึ้นดอยอ่างขาง จังหวัดเชียงใหม่ นับได้เป็นหนึ่งในถนนที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดของไทย กับเส้นทางขับรถมุ่งสู่ดอยอ่างขาง ที่จะมีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ต่างมุ่งหน้าสู่ดอยอ่างขางเป็นประจำทุกปี เพื่อชมดอกนางพญาเสือโคร่ง ซึ่งจะออกดอกบานสะพรั่งในช่วงเดือนธันวาคม
ตัวนี้จะเป็นดอยอ่างขางเนาะทุกคน
ถึงมกราคมของทุกปี โดยเส้นทางขับรถแห่งนี้
ว้าวมีดอกไม้นำทุกคน
จะมีอากาศที่เย็นตลอดทั้งปีทำให้เป็นการท่องเที่ยวที่สุขสบายยิ่งนัก และนอกจากที่ดอยอ่างขางนี้ ยังสามารถชมดอกพญาเสือโคร่งได้อีกหลายที่ เช่น ภูลมโลจังหวัดเลย ขุนช่างเคี่ยน จังหวัดเชียงใหม่ ขุนแม่ยะ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ดอยแม่สลอง จังหวัดเชียงราย
วิวโคตรงามเนาะเป็นตาน่าไปเที่ยวทุกคน
ดอยขุนสถาน จังหวัดน่าน หรือที่บ้านร่องกล้า จังหวัดพิษณุโลก เป็นต้น
นี่แล้วเนาะทุกคนก็เป็นคลิปรวมถนนสวยและแปลกของประเทศไทยเนาะทุกคน ทุกคนได้เบิ่งวิดีโอจบลงแล้วเป็นอะไรทุกคนฝากกันคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะทุกคนเนาะ ถ้ามาคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คอยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อทุกคน โอเค คลิปนี้ขอตัวก่อนทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบใจ